สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลาสเรียนของครูวิ เราจะยังอยู่ที่ การทบทวนการแยกตัวประกอบอยู่นะ เพราะมันยังมี การแยกตัวประกอบในกรณีที่มันไม่สามารถ ดูหรือมองจากเครื่องหมายหรืออะไรอะไรได้ หรือว่าแยกตัวเลข แยกตัวประกอบแบบธรรมดาไม่ได้นั่นเองอ่ะถ้าของเมื่อวานกลับไปดูของเมื่อวานก่อน เมื่อวานที่เราแยกตัวประกอบใช่ไหมอ่ะดูนะตัวอย่างนะ จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง2ลบ 8x ลบ9อ่ะถ้าเป็นกรณีนี้ปกติเราบอกว่าอะไรนะแยก2วงเล็บใช่ไหม x กำลัง2ลบ 8x ลบ9เท่ากับเราจะแยก2วงเล็บ แบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการดูที่ ลบ9ดูเครื่องหมายด้วย อะไรคูณกันได้ลบ9บ้าง ถ้ามีลบแสดงว่าตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งต้องเป็นบวกถูกไหม คูณกันได้ลบ9ลบ3คูณ3ลบ9คูณ1ถูกไหมแล้วก็ลบ1คูณ9นั่นเอง ทีนี้เอามาลองใส่เข้าไปในวงเล็บ x ตัวแรก x กำลัง2ก็คือ x คูณ x แยกมันออกเป็น2วงเล็บแบบนี้ ทีนี้ลบ9อ่ะสมมุติใช้ตัวนี้ก่อน ใช้ตัวนี้ก่อนนะ นี่นะ ลบ3กับ3 3ในที่นี้ก็คือบวก3มาลองคูณ ลบ3คูณ x เป็นลบ 3x x คูณกับบวก3เป็นบวก 3x ลบ3บวก3เท่ากับ0สิ ถ้าเป็น0ตรงกลางเราเป็น ลบ 8x มันไม่เท่าแสดงว่าใช้ไม่ได้อ่ะแสดงว่านี้ ตัดออก ไป อ่ะทีนี้มาดูเหลือ2ตัวนี้แหละเหลือลบ9กับบวก1กับลบ1กับบวก9วิธีการดูถ้าขี้เกียจทำขี้เกียจหาให้ดูเครื่องหมาย พจน์กลางเราได้ลบ 8x มันเป็นลบ 8x ลบ9คูณ1เป็นลบ9แล้ว ลบ9บวกกับ1เป็นเท่าไหร่ เป็นลบ8อ่ะทีนี้ตัวนี้ ลบ1คูณกับบวก9ใช่ไหมเป็นลบ9แล้วลบ1บวกกับ9เป็นเท่าไหร่ เป็นบวก8ทีนี้ดูพจน์กลางเราเป็นลบ8แสดงว่าต้องใช้ ตัวนี้ ดู ลบ9กับบวก1คูณ ลบ9คูณ x เป็นลบ 9x x คูณกับบวก 1 ก็คือบวก 1x นี่ไง ลบ 9x บวก 1x เป็นหนี้อยู่ 9 บาท ใช้หนี้ไป 1 บาท ยังเหลือหนี้อยู่อีก 8 บาท นี่ไง ได้แล้วลบ 8x ฉะนั้นก็คือ ได้ลบ 9 กับบวก 1 นั่นเอง โอเค นี่คือคำตอบของเรา จบ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 x กำลังสองบวก 8x บวก 10 นี่ x กำลังสองบวก 8x บวก 10 อ่ะ มาลองดูแยก 2 วงเล็บซิ x กำลังสองก็เป็น x คูณ x แบบนี้ 10 อะไรคูณกันได้บวก 10 5คูณ2กับ 10คูณ1ใช้บวกหมดเลยเพราะว่าพจน์กลางเราเป็นบวก ถ้าพจน์กลางเราเป็นบวกเราก็จะไม่ใช้เครื่องหมายลบกับลบเลย อ่ะ ทีนี้มีอะไรนะ5คูณ2กับ 10คูณ1อ่ะ เป็นบวกทั้งคู่ ลองคูณดู 5คูณ x เป็น 5x 2คูณ x เป็น 2x 5x บวก 2x เป็น 7ไม่ใช่ 8 ไม่ตรง ใช้ไม่ได้ อีกหนึ่งตัวล่ะ อีกหนึ่งตัวก็คือ 10 กับ 1 บวก 10 กับบวก 1 10คูณ x เป็น 10x 1คูณ x ก็คือ 1x เป็นบวกทั้งคู่นะ บวกกันเป็น 11 อ่ะ ไม่ตรงอีก อ่ะ หมดแล้วตัวเลขของเราทำยังไงทีนี้ แปลว่าใช้วิธีการแยก 2 วงเล็บแบบนี้ไม่ได้ ทีนี้ถ้าใช้วิธีการแยก 2 วงเล็บแบบนี้ไม่ได้ เขาให้ใช้วิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์ก็คือสูตรอะไรนะ ที่พูดไปเมื่อวาน a กำลังสองบวก2คูณ a คูณ b a กำลังสองบวก2คูณ a คูณ b บวก b กำลังสองเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็สูตรลบถูกไหม a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองอ่ะ มี2สูตรนี้ ทีนี้วิธีการดูให้ดูตัวนี้ ให้พิจารณา a กำลังสองบวก2 ab เอาง่ายๆพิจารณาพจน์หน้ากับพจน์กลางก่อน อ่ะทีนี้จัดให้อยู่ในรูป a กำลังสองบวก2 ab a เราก็คือ a กำลังสองอ่ะเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น a กำลังสอง บวก2ใส่ตามสูตรนะ คูณ a a เราคือ x ถูกไหม ก็ x ทีนี้ b b ก็ดูจากพจน์กลาง พจน์กลางตัวนี้เป็น 8x เราก็ต้องแยกให้มันได้ 8 2 คูณ x เป็น 2x 2x คูณอะไรได้ 8x คูณ 4อันนี้คือ a กำลังสองบวก 2 คูณ a คูณ b เห็นไหมเราได้ b แล้ว b เราคือเลข 4 ฉะนั้นบวก b กำลังสองก็ต้องเป็น 4กำลังสอง ตัวนี้ โยกมาตัวนี้นะ เป็น b กำลังสอง ทีนี้ในโจทย์เรา 4กำลังสองเท่ากับ 16 ในโจทย์เราไม่มี 16 แปลว่า เรายืมมา ยืมมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ แต่เรายืมมา ทีนี้พอยืมมามันไม่มีในโจทย์ สิ่งที่เราบวกเข้ามาเนี่ย เราจะบวกมาหรือยืมมาเฉยๆไม่ได้ เราก็ต้องคืนไป อันนี้คือเราจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ ให้อยู่ในรูป a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองแล้ว ทีนี้ 4กำลังสองตัวเนี้ยเรายืมมา เพราะฉะนั้น เราต้องลบออกไปด้วย คืนไปด้วย แต่คืนข้างนอก เพราะว่าเราจะจัดรูปนี้ถูกไหม ให้อยู่ในรูปกำลังสอง อ่ะ เราต้องคืนเข้าไป โอเค ทีนี้ 10 ตัวนี้ นี่นะ 10 ตัวนี้เอามาบวกไว้ข้างนอก แบบนี้ ตัวนี้กับตัวเนี้ย บวก 4กำลังสองลบ 4กำลังสองมันมีค่าเท่ากับ 0 ก็เหมือนเราไม่ได้บวกอะไรเข้ามาถูกไหม เหมือนพอเวลาเรายืมมาเราจะบวกเอาง่ายๆว่าถ้าบวกเฉยๆอ่ะไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่มาบวกเข้ามาเราก็ต้องคืนเข้าไปด้วย แต่คืนเอาไว้ข้างนอก นั่นเอง อ่ะ มา ถัดมาในวงเล็บใหญ่ของเราเนี่ย ในวงเล็บใหญ่ของเรา a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองเนี่ย มันจะได้เป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่ง a ก็คือ x บวก b ก็คือเลข 4 ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คือวงเล็บใหญ่เนี่ยได้แค่นี้ ทีนี้ตัวที่อยู่ข้างนอก ลบ4กำลังสองก็คือลบเท่าไหร่ ลบ16อ่ะ ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ 16 เพราะว่ามันคือลบ4คูณกับลบ4แต่ลบ4กำลังสอง มันคือลบของ4คูณ4เท่ากับลบ16นะ ไม่เหมือนกันนะ อ่านก็ไม่เหมือนกันได้ ตัวนี้อ่านว่าลบ4ทั้งหมดกำลังสอง ตัวนี้ตัวข้างล่างนี้อ่านว่าลบ4ยกกำลังสอง อ่านไม่เหมือนกัน อ่ะ มาต่อ ลบ16แล้วก็บวก10ต่อ โอเค ถัดมาในวงเล็บเราไว้เหมือนเดิม ลบ16บวก10เป็นเท่าไหร่ ลบ16บวก10เป็นลบ6อ่ะ ทีนี้กรณีนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ มันจะไม่เหมือนที่เราทำเมื่อวาน 6 ตัวนี้ อ่ะ รูปนี้ อันนี้นะ ทั้งหมดเนี่ยนะ รูปเนี้ยมันก็คือเราจะต้องทำให้มันอยู่ในรูป a กำลังสองลบ b กำลังสองเพื่อจะแยกอีกเป็น a ลบ b คูณกับ a บวก b แต่คราวเนี้ยหนูดูเลข 6 ตัวนี้เป็นกำลังสองแล้วถูกไหม 6 จัดให้อยู่ในรูปกำลังสอง มีอะไรยกกำลังสองแล้วได้6ไหม3ยกกำลังสองเป็น9นะ ไม่ใช่6นะ2ยกกำลังสองก็เป็น4แสดงว่าไม่มี ไม่มีทีนี้ทำยังไง ถ้าไม่มีใส่รูทแล้วก็ยกกำลังสองแบบนี้เลย จำไว้ตัวไหนที่ทำให้มันเป็นกำลังสองไม่ได้ใส่รูทให้มันเลย ใส่รูทแล้วยกกำลังสองมา มันก็ได้รูปนี้แล้ว นี่ได้แล้ว a กำลังสอง a คือตัวนี้ x บวก4 b กำลังสอง b ก็คือรูท6อ่ะ เพราะฉะนั้นจะได้ a ลบ b ก็เป็น x บวก4ลบรูท6อีกวงเล็บหนึ่ง x บวก4บวกรูท6แบบนี้อ่ะ เอามารวมวงเล็บกัน มันบวกลบกันไม่ได้ 4 กับรูท6บวกลบกันไม่ได้นะ แค่ได้ x บวก4ลบรูท6กับ x บวก4ขอโทษอ่ะ กับ x บวก4บวกรูท6เนี่ย จบ นี่ อันนี้ก็จะยากขึ้นไปอีก มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 3 กรณีข้อนี้ก็เหมือนกัน กรณีข้อนี้ก็จะเป็นกรณีที่แยก2วงเล็บไม่ได้เหมือนตัวอย่างที่2เมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีใช้กำลังสองสมบูรณ์ช่วยเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ทีนี้ x กำลังสอง ลบ 26x ลบ 154 เท่ากับ ถ้าบางคนไม่เชื่อลองแยกตัวประกอบก็ได้นะ อ่ะ โอเค ทีนี้กรณีนี้อันนี้เป็นลบเนาะ ถ้าเป็นลบครูบอกว่าเราให้เราพิจารณา 2 ตัวแรกถูกไหม ถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบ ให้ใช้สูตรที่เป็นลบนะ สูตรที่เป็นลบหมายความว่า สูตร a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองแบบนี้ ไม่ว่าตัวข้างหลังเนี่ย ไม่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นบวก 154 หรือลบ 154 ก็ตาม ให้พิจารณาพจน์หน้ากับพจน์กลางเสมอ ตัวข้างหลังจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบช่างมัน เราไม่ได้สนใจ เราสนใจแค่พจน์หน้ากับพจน์กลาง เราจะได้ดูว่าจะใช้สูตรไหนเนาะ โอเค ทีนี้อ่ะมา ถ้าใช้ตัวนี้มาดู a กำลังสอง a ของเราก็คือ x กำลังสองลบด้วย 2 คูณ a a ก็คือ x b อ่ะมันเป็น 26 อันนี้ 2 คูณ x ได้ 2x และ 2x คูณอะไรได้ 26 2x คูณกับ 13 โอเค เราได้ b เป็น 13 a กำลังสองลบ 2 คูณ a คูณ b เพราะฉะนั้นก็ต้องบวก b กำลังสองพจน์หลังเป็นบวกเสมอนะ บวก b กำลังสองก็คือบวก 13 กำลังสองแบบนี้ ใส่วงเล็บไว้ให้เขา 13 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 169 169 ในโจทย์เรามีไหม ในโจทย์เราไม่มีเลย ไม่มี 169 เลย แปลว่าเรายืมมา อ่ะ ยืมมาก็ต้องคืนไป บวกเข้าก็ต้องลบออก โอเค ทีนี้ 154 ตัวนี้ ลบ 154 ตัวนี้เอามาไว้ข้างนอกเหมือนเดิม แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ในวงเล็บเราตามสูตรเรียบร้อยแล้ว a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองจะได้เท่ากับ a ลบ b ทั้งหมดกำลัง 2 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ a ลบ b คือ 13 นะ ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ ส่วนตัวข้างนอกลบ 13 กำลังสองก็คือลบ 169 แล้วก็ลบ 154 ไว้แบบนี้ ถัดมาลบ 169 ลบ 154 ได้เท่าไหร่ เป็นหนี้อยู่แล้ว 169 บาท เป็นหนี้เพิ่มอีก 154 บาท เพราะฉะนั้นรวมแล้วเป็นหนี้ทั้งหมด 323 ดู 323 ถอดรูทได้ไหมเนี่ย แยกตัวประกอบได้ไหมเนี่ย 323 อ่ะ เดี๋ยวลืมบอก ถ้าสมมุติว่ากรณีตัวเลขข้างหลังมันเป็นเลขที่ยกกำลังสองได้ เช่นอ่ะสมมตินะ สมมติเฉยๆนะ สมมติมันบวกลบเลขกันแล้วได้ลบ1 1ทำให้เป็นกำลังสองได้ ก็คือ ยกกำลังสองเลยนะ ไม่ต้องใส่รูทให้เลข1นะ ถ้าเป็นเลข1ไม่ต้องใส่รูทให้มันนะ บางคนบอกอะไรยกกำลังสองแล้วได้1ไม่มี มีนะ ก็คือ1นั่นแหละ อย่างงนะ อ่ะ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ323เนาะ 323 มีอะไรยกกำลังสองใน323ไหมไม่มี ถ้าไม่มีก็คือเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย ใส่รูทแล้วก็ยกกำลัง2อ่ะ ตอบเลย ก็จะได้เป็น อันนี้ผลต่างกำลังสองเหมือนเดิมนะ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a บวก b เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น x ลบ13ลบรูท323คูณกับ x ลบ13บวกรูท323นั่นเอง จบแล้วแบบนี้